ได้ทานยัง
เดี๋ยวยัง
อะไร ค่ะ
<laughs>
อามเจ็บไหมอะตัวนี้ อามเจ็บไหมอะมันแหลมนะ ไอ้ทุเรียน เว้ย
สุกแล้วใช่ไหม
หนูลองชิมสิ
อย่าพึ่งสิ
เปลือกบางไหมครับเนี่ยเปลือกบางไหมครับ บางมากครับผมเนี่ยคุ้มเลยครับคู่นี้ เดี๋ยวมาจัดฝั่งอันนี้คือถือว่าสุกนิ่มนะครับเมื่อก่อนคือกรอบนอกนุ่มในจะเป็นเนื้อไก่ฉีกนะครับก็แล้วแต่คนชอบคนทักมาถามว่า
อุ้ย มันแตก
สุกหรือยังมันสุกจริงเหรอเนี่ยเอาถ้าไม่สุกเราก็คงไม่ผ่านะครับผมนี่ดูนะครับ ผมยังไม่ได้ผ่าผม ถ้ามันสุกแบบ สุกนิ่มนะครับมันจะฉีกง่ายครับ เนี่ยนะครับ เปลือกเนี่ยก็ถือว่าในระดับนี้เนี่ยก็ถือว่าบางนะครับใช้ได้นะในระดับที่ใช้ได้ นะครับผม
แต่ มันขี้
เนี่ยคู่นี้นะครับ
อุ้ย
ก็กะว่าเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ผ่านะครับฉีกเอาเลยนะครับ ถ้ามันสุกแล้วมันจะฉีกง่ายครับ ครับถ้าเรากินแบบสุกนิ่มนะครับก็แล้วแต่คนชอบแบบสุกนิ่มหรือกรอบนอกนุ่มในหรือเนื้อไก่ฉีกนะครับนี่ครับ เนี่ย นะครับ
นะ
สุดยอดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่านมาชิมสิ
<laughs> ไว้ชิมด้วยกันก็ได้ลูก ครับ อีกหนึ่งคู่นี้กับอีกคู่นี้นะครับ มา
โอเค
ดูนะครับ
จะส่งแล้วว่าจะแข็ง
ถ้ามันสุกดีนะครับมันจะฉีกได้ง่ายเลยนะครับดูเนี่ย ดู ใหญ่ไหมครับใหญ่ไหม
น่าสงสารทำไมอ่ะ
เห็นไหม เนี่ยผู้ใหญ่ๆสวยๆนะครับผมเนื้อก็คือประมาณ1 เซนก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้ว่าขี้เหร่นะครับ
อ่ะ
นะครับลูกนี้อยู่ที่2
หยุด
โล 2 โล 4นะครับผม2 โล 4ก็เนื้อเนี่ยเท่าที่ดูน่าจะได้อยู่กิโลหนึ่งนะครับอันนี้ต้องใช้มีดช่วยเพราะมันคู่เล็กมันไม่ยากแต่ว่าพอได้แล้วเราก็ฉีกเอาเลยเนี่ย
เดี๋ยว
นะครับแล้วก็เอาออกมาเลย
อันนี้หนูขอ
ร้านขอ
จิ๋ว
นะครับ นะครับ มาดูกันว่าเนี่ยครับ
อร่อย
เนื้อเนี่ย คือเฉลี่ยอยู่ที่หน้าประมาณ1กิโล1กิโล1ขีดนะครับก็คือลูก2
ขนาด
โล 4นะครับ2 โล 4แต่นี่คือเนื้อนะก็คือประมาณโล1ขีดตามที่กะครับคือ1โลขึ้นแน่ๆนะครับ สุดยอดเลยครับวันนี้สวยนะครับทุเรียนสวยแกะง่ายถ้าเราให้มันสุกนิ่มนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อกระฉีกมันจะติดในขั้วบ้างครับก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คนชอบนะครับผมอันนี้ความชอบของการกินทุเรียนของแต่ละคนต่างกันแต่ยังไงก็ขอกินทุเรียนให้อร่อยนะครับในปีนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวกินทุเรียนชู